สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้าๆนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกหนักนะครับ ฝนตกลงมานะครับ หนักพอใช้ได้อยู่นะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้กับ บริเวณ ที่สวนนะครับ สดชื่นมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำหญ้า อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ บริเวณสวนนะครับ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ นี่คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่ผมปลูกไว้ นะครับ บริเวณข้างๆรอบๆรั้วนะครับ รอบๆรั้วนะครับ นะผมจุดปลูกไว้อยู่2จุด เดี๋ยวจะถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับหญ้าชนิดนี้นะครับ เป็นหญ้าที่ นะครับ ผมปลูกไว้เสริมนะครับ จาก หญ้าขนนะฮะ แต่ว่าหญ้าชนิดนี้นะครับ เป็นหญ้าที่มี โปรตีนนะครับ สูงมากเลยนะครับ โปรตีนสูงนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าที่วัวนะครับท่านผู้ชมครับวัวนี่ชอบกินมากนะครับ ผมเคย ทดลองนะครับ เอา หญ้าหวาน นะครับ หญ้าขนแล้วก็หญ้าเนเปียนะครับ ไปให้กับวัวกินนะครับ พร้อมๆกัน ปรากฏว่า นะครับวัวจะ หญ้าที่วัวเลือกกินนะครับก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ปลูกไปถึงนู่นนะฮะ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ กินก่อนนะครับ นั่นแสดงว่าวัวนะครับ ชอบกินนะครับหญ้าชนิดนี้นะครับ ที่ผมปลูกไว้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะขยายพันธุ์ นะครับ แล้วก็ปลูกนะครับ ตามจุดต่างๆ รอบๆสวนไปเรื่อยๆนะครับ หญ้าชนิดนี้การปลูกก็ง่ายมากนะครับท่านผู้ชมครับ ตัดเอาข้อนะครับ ข้อที่เป็นปล้องนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นลำต้นที่อยู่ข้างล่างลำต้นนะฮะ ตัดเอาที่มันมีข้อๆนะครับ ที่แก่ๆหน่อยนะครับ เอาไป ปลูกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไป ฝังไว้กับดินนะครับ เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมาเองนะครับ ข้อดีของหญ้าชนิดนี้ก็คือไม่ต้องไปสับ นะครับ ไม่ต้องสับนะครับ นะถ้าโต นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ซื้อสูงกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ก็ตัดไปให้วัว นะครับ กินได้เลยนะครับนะตัดให้ไปกิน ไม่ต้องไปสับเหมือนหญ้าเนเปียนะครับท่านผู้ชมครับ ก็วัวก็สามารถที่จะกินได้นะครับ เพราะว่ามันมีความกรอบมี นะครับ ไม่ได้แข็งนะครับลำต้นมันนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกไว้ บริเวณข้างๆรั้วนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ขยายพันธุ์ต่อ นะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับ จุดแรกที่ผมปลูกไว้นะฮะสำหรับ หญ้าหวาน นะฮะอิสราเอลนะครับ ชื่อของเขานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับบริเวณ ข้างๆสระน้ำนะครับ นี่ ท่านผู้ชมครับ ปลูกไว้รอบๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขยายนะครับปลูก ไปบริเวณที่รอบๆสวนนะครับทางด้านนู้นด้วยนะครับ เอาไว้เป็นให้กับวัว เป็นทางเลือกนะครับ ให้กับวัวได้กินนะครับตัดสลับกันนะครับ อันนี้ตัด วันนี้ตัดหญ้าค้นนะครับ แล้วก็ วันต่อมาก็ตัด นะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้าตัวนี้นะครับตอนที่แม่ของ ไอ้วัวแฝดนะครับคลอดนะครับผมก็ได้ ใช้ตัวนี้นะครับหญ้าตัวนี้แหละนะครับให้เขากินนะครับเป็นการบำรุง นะครับบำรุงวัวนะครับบำรุงน้ำนมนะครับเพราะมันมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็วัวก็ ชอบ กินนะครับชอบกินมากนะครับ ก็เอาไว้บำรุงนะครับแม่วัวนะครับ ด้านนี้มันติดกับถนนนะครับท่านผู้ชมครับถนน ก็จะมีวัว เดินผ่านนะครับตลอดนะครับก็ผมก็ได้ นะครับเนี่ยนำ ผ้าแยงนะครับ มากันไว้เพื่อป้องกันวัวจากที่อื่นนะครับปลูกหัวเข้ามานะครับก็ โผล่ได้สบายเลยนะครับถ้าไม่ล้อมนะครับก็จะมา กินหญ้าชนิดนี้นะครับ ที่ติดกับรั้วผมก็เลย นะครับใช้วิธี นะครับ ล้อมไปกับลวดหนามนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับกับบริเวณสวน นะครับอันนี้บ่อปลานะครับ ปลาก็ว่ายน้ำนะครับอากาศเย็นสบายมากนะครับวันนี้เมื่อคืนมีฝนตกลงมานะครับ แล้วก็ช่วงเช้าก็มีอากาศที่เย็นนะครับมีลมพัดเอื่อยๆนะครับ สดชื่นมากครับ วันนี้ก็จะมานะครับเอาวัวออกทุ่งนะครับ ก็เลยมาถ่าย นะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โน่นนะครับปลาทับทิมนะครับยังมีอยู่นะครับ ปลาทับทิม นะครับ รุ่น ดั้งเดิมนะครับก็ยังมีนะครับ ลูกปลานิลก็เต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมตั้งใจไว้นะครับอีกฝั่งหนึ่งของรั้วผมก็จะปลูก นะครับหญ้าหวานนะครับ รอบๆนี้ให้หมดเลยนะครับ ปลูกไปเลยนะครับปลูกยาวไปนู่นเลยครับปลูกง่ายนะครับ เอากิ่งเอาลำต้นที่มีข้อปล้องประมาณ 5-6 ปล้องนะครับมา ปักไว้กับดินนะครับปักให้มันนอนๆเอียงๆนะครับ มันรดน้ำช่วงแรกๆมันก็เกิดแล้วนะครับช่วงแรกๆต้องดูหน่อยนะครับให้เขางอกก่อนหลังจากนั้นเขางอกเสร็จแล้วก็ สบายเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็รดน้ำ นะครับก็ไม่ต้องเยอะนะครับเหมือนกับช่วงแรกๆนะครับ บริเวณรอบๆบ่อนะครับก็จะปลูกให้หมดนะครับ รอบๆสวนครับท่านผู้ชมครับตามแนวรั้ว นะครับวัวก็ยังอยู่ในคอกนะครับ เจ้าแฝด ยังอยู่ในคอก เดี๋ยวก็อีกสักครู่นะครับก็จะเอาออกนะครับ ให้เป็นเล็มหญ้านะครับที่กำลังงอกขึ้นมานะครับจากฝนเมื่อคืนนะครับ อยากออกแล้วนะครับนี่อยากออกแล้ว ครับท่านผู้ชมครับแปลงนี้ แปลงหญ้าหวานตรงนี้นะครับผมปลูกหลังไอ้จะแปลงที่ฝั่งด้านโน้นนะครับแต่ว่ามันจะโตกว่านะครับโตกว่าโตเร็วมากนะครับบริเวณนี้ นะครับเพราะว่าเป็นดินที่ยังไม่แข็งนะครับท่านผู้ชมครับเป็นดิน ที่เอาผมเอามาถมใหม่นะครับถมใหม่เอามาปลูกหญ้าชนิดนี้นะครับ มันก็เลย ขึ้นมันชอบมั้งครับท่านผู้ชมครับดินที่โปร่งๆหน่อยนะครับ นะ ตอนนี้มันสวยมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเนี่ยใกล้นะครับที่จะ ตัดไปให้วัวแล้วนะครับ วิธีตัดก็ทำได้นะครับ ก็เอาเกี่ยวก็ได้นะครับใช้เคียวเกี่ยวหรือว่าจะใช้ เครื่องตัด หญ้าก็ตัดได้นะครับแล้วก็เอาไปให้กับวัวกินเลย นะครับ เอาให้ไปวัวกับวัวกินเลยนะครับส่วนผม ที่ใช้วิธีก็คือใช้เคียวเกี่ยวเลยนะครับเลือกเอาเลยนะครับท่านผู้ชมครับมันก็จะ ง่ายหน่อยนะครับ ส่วนถ้าใช้ เครื่องตัดหญ้านะครับมันก็จะกระเด็นหน่อยนะครับมันก็จะกระเด็น นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ครับ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เป็นทางเลือกอีก ชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับหญ้าที่จะใช้ปลูก นะครับ ในการเลี้ยงวัว นะครับ มันก็มีหลายชนิดนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกนะครับ ส่วนที่สวนนี้ก็จะมี นะครับ มีหญ้าขนนะครับที่ปลูกไว้นะครับ แล้วก็มีหญ้าหวานอิสราเอลนี่แหละครับ ที่ปลูกไว้แล้วก็จะขยายพันธุ์ นะครับ ปลูกนะครับ รอบๆสวนนะครับ ให้ เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีแปลงข้าวโพดด้วยนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นะครับ แปลงนู้นนะครับ แปลงข้าวโพดนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ดู มันเริ่มต้นสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ใกล้ที่จะได้ตัด ครับ ข้างในก็ผมก็จะหว่าน หญ้ารูซี่นะครับ พันธุ์หญ้ารูซี่นะครับ นี่ครับขึ้นมานะครับ ก็จะ เอาไว้นะครับ พอถึงหน้าฝนก็จะปล่อยวัวเลยนะครับ แต่ข้าวโพดนี้ก็จะตัดให้กินก่อนนะครับ อีก ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยครับ ส่วนข้างในนี้ก็จะเอาไว้ให้เป็นวัวนะครับ เดินเล่นนะครับ ในหน้า ฝนนะครับ เพราะว่าออกข้างนอกไม่ได้นะครับ เพราะเป็นทุ่งนานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ